ผมชอบ รสซีฟู้ดครับ
อ้าว
ใช่ ฮะ
เริ่มซีเหรอ
ที่ชอบใช่ไหมครับผมเอาผมรสที่จัดโปรนี้เลยกันครับผมเอาเป็นรสต้มยำมันกุ้งแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ลองกิน
โหจริงๆมันกินกับอะไรก็อร่อยอ่ะ
อ๋อ
เอาง่ายๆเลยฮะข้าว แค่ข้าวกินกับสาหร่ายก็อร่อยแล้วขึ้นแรงขึ้นแรง
ครับสวัสดีแฟนๆมาดันทุกคนนะครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับ
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับผม
สวัสดีครับ นุนิวครับสวัสดีแฟนๆมาดันทุกคนเลยครับ
วันนี้เรามาร่วมงานเถ้าแก่น้อย Global Fun Fair
ครับผม
มีความพิเศษอะไรบ้างคะอยากให้กับ
ครับ ก็สำหรับงานนี้นะครับผมก็เป็นงานเหมือนกับเป็นงานไลฟ์เป็นงานอีเวนต์นะครับผมที่จัดให้แบบพี่ๆแฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกับพวกเราทั้ง 3 คนด้วย ที่บอกทั้ง 3 คนเนี่ยเพราะนอกจากผมนะครับก็ยังมีน้องนุนิวแล้วก็มีพี่ซีอีก 2 คนด้วยที่ได้เปิดตัวเป็น BA พร้อมกันในวันนี้นะครับผมก็วันนี้คนมากันเยอะมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมช่วงเย็นเนี่ยให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วยแล้วก็มีโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้ง 3 คนด้วยครับ
งานนี้มีความพิเศษยังไงหนูโอ้โหแทบแบบจัดทุกอย่างเลยครับผม
อืม วันนี้เถ้าแก่น้อยก็จัดงานสวยมากๆเลยมีหลายซุ้มมากๆเลยครับว่าจะมีน้องอ้าวน้องไปไหนอ๋อน้อง มีน้องมีน้องอยู่เต็มทั่วงานไปหมดเลยครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้เป็น
น้องหนู
brand ambassador ของแบรนด์เถ้าแก่น้อยครับไปร่วมกับพี่กราฟด้วยวันนี้ก็ได้ร่วมงานกับพี่กราฟครั้งแรกเลยครับดีใจมากๆเลย
เรามีการแสดงพิเศษอะไรเตรียมไว้ให้แฟนๆ spoil นิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นร้องเพลงเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าอยากให้รอติดตามกันว่าพวกเราทั้ง 3 คนจะร้องเพลงอะไรครับ
ให้กราฟนะครับบอกรสชาติสาหร่ายเถ้าแก่น้อยที่ชอบมาเถ้าแก่น้อย
ที่ชอบใช่ไหมครับผมเอาผมรสที่จัดโปรนี้เลยกันครับผมเอาเป็นรสต้มยำมันกุ้งแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ลองกินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองชิมกันเยอะๆนะครับ
ออกรสชาติสาหร่ายที่ชอบ
เลือกยากจัง
เอาที่เป็นไปได้หรือไม่ได้ฮะ
หรือจะ create รสชาติขึ้นมาเองก็ได้นะครับ
สาหร่าย
อยากกินหนึ่งรส
รสชาติน้ำเงี้ยว
อ๋อพี่น้ำเงี้ยวเหรอ
เป็นไง น้ำเงี้ยวตำขนุนอะไรอย่างเงี้ยเออคะน้าหมูกรอบผมเชื่อว่ามีทุกคนอยากกินครับผม
ก็น่ากินนะ อืม
เอาใจคนไทย
ผมก็อยากลองเหมือนกันครับ
ใช่
ก็จริงๆผมชอบ รสซีฟู้ดครับ
อ้าว
ใช่ ฮะ
เริ่มซีเหรอ อ๋อไม่มีอะไรครับซีฟู้ดครับ
สาหร่าย
สาหร่ายซีฟู้ด
ใช่แล้วซีฟู้ดเอ้ยซีฟู้ดไม่ใช่ซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็อร่อยครับ
<laughs> ชอบรส แต่ซีฟู้ดก็ชอบครับ
ฮะ
แต่ชอบซีฟู้ดครับสาหร่ายรสซีฟู้ดอร่อยมากๆเลยจริงๆก็อร่อยทุกรสแหละครับ
แล้วหนูอยากทำรสชาติอะไรสมมติว่าถ้า create มาได้
ทำรสชาติอะไรอยากลองสาหร่ายทุเรียนไม่รู้เป็นยังไง
อุ๊ยตอนแรกเฮียคิดอยู่
ทุเรียนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะคาวหรือจะหวานนะครับแต่ว่าอร่อยแหละครับชอบทุเรียน
สาหร่ายทุเรียน มีกลิ่น เออน่าสนใจนะ
อืม
เอาเป็นรสอาหารที่ผมชอบแล้วกันครับผมเป็น รสกะเพราหมูกรอบทำได้แน่นอนครับผมแต่พี่เขาจะทำหรือเปล่านั่นอีกเรื่องครับ
รอดูเลยนะครับ
ครับ
ถ้าให้เลือกเมนูอันดับหนึ่งที่จะกินคู่กับสาหร่ายอันดับหนึ่งอย่างเถ้าแก่น้อยหนึ่งเมนูครับ
โหจริงๆมันกินกับอะไรก็อร่อยอ่ะ
อ๋อ
เอาง่ายๆเลยฮะข้าว แค่ข้าวกินกับสาหร่ายก็อร่อยแล้วใช่ครับผม
ผมชอบเอาสาหร่ายอบไปกินกับแซลมอนดองแล้วก็เอามาห่อแซลมอนอย่างเงี้ยผมชอบแซลมอนอยู่แล้วยิ่งกินกับเถ้าแก่น้อยยิ่งอร่อยเลยครับ
กินกับอะไรก็อร่อยหนูอ่ะจริงๆอร่อยทุกอย่าง
ใช่ กินได้หมดแหละอร่อยหมดเลย
กับสาหร่ายผมว่าเท่าที่ผมเคยลองนะครับผมว่ากินกับพวกข้าวปั้นเนี่ยผมว่า work สุดแล้วครับเพราะว่าตัวสาหร่ายของเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วครับผมเวลาเราเอาไปห่อกับข้าวที่เป็นข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวแล้วพวกนี้มันจะทำให้ข้าวปั้นของเราเนี่ยมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม
ทำท่าสาหร่ายให้ดูหน่อยอ่ะสาหร่ายเป็นยังไงยูกิพีคหรือ
ถ้าสาหร่าย
หนูนึกถึง หนูนึกถึง seaweed ในทะเลที่แบบว่า
ที่ยังไม่ได้เก็บมาเหรอ
ใช่ที่มันแบบอยู่ใต้
หนูจะเป็นคลื่นเหรอ
อยู่ใต้ทะเล
หนูจะเป็นแบบไอ้ตุ๊กตาที่อยู่หน้าแบบ ไม่ถ้าหนูจะทำนี่
มันเป็น
นี่หนูต้องตั้งรากฐานไว้ตรงนี้ แล้วหนูก็ล็อกฐานแล้วก็แบบ
เอามาข้างล่างมันก็ต้องสั่นด้วยส
อ่ะ คลื่นิแรงคลื่นแรง
แรงมากเอาไปคืน
คลื่นมีฝั่งเดียว โอ้ยปวดหลังเลย
<laughs> เอา